ครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับโรคตับแข็งเกิดจากอะไรนะครับทุกท่านครับโรคตับแข็ง โรคตับแข็งไม่ใช่เพียงแค่การดื่มสุราเพียงอย่างเดียวนะครับท่านครับ โรคตับแข็งคืออะไรนะครับโรคตับแข็งเป็นภาวะของโรคตับเรื้อรัง ขั้นสุดท้ายนะครับ ที่เกิดจากมีอาการอักเสบเรื้อรังของตับจึงทำให้มีการสูญเสียเซลล์นะครับเซลล์เนื้อตับรวมถึงกับมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของตับนะครับจึงทำให้เกิดผังผืดในตับปริมาณมากๆจนตับไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับและมีภาวะแทรกซ้อนตามสาเหตุของโรคตับแข็งนั้นมาจากไหนท่านครับ โรคตับแข็ง สามารถเกิดจากหลายๆสาเหตุได้แก่ หนึ่งครับเกิดจากไวรัสตับอักเสบเรื้อรังเช่นไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี นะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากๆและเป็นเวลานานๆนะครับ ข้อสามครับโรคทางพันธุกรรม นะครับ เกิดความผิดปกติของตับที่ไม่สามารถขับทองแดงออกจากร่างกายได้นะครับจึงทำให้มีการสะสมของทองแดงมากจนเกินไป นะครับ ภาวะธาตุเหล็กในร่างกายเกิน จึงอาจจะเป็นจากโรคทางพันธุกรรมทำให้ไม่สามารถขับธาตุเหล็กออกจากร่างกายได้หรือ จากการได้รับธาตุเหล็ก เกินโดยเฉพาะในคนไทยที่มีโรคเลือดจางทาลัสซีเมียรุนแรงนะครับจนต้องได้รับผลิตภัณฑ์เลือดอยู่บ่อยๆนะครับสี่ครับ ภาวะไขมันคั่ง ภาวะไขมันคั่งตับ มักพบในคนอ้วนหรือคนไข้เบาหวานนะครับห้าครับโรคภูมิแพ้ตนเองที่เกิดกับตนนะครับเช่นโรคท่อทางเดินน้ำดี นะครับโรคท่อทางเดินน้ำดีฝ่อตั้งแต่แรกเกิด นะครับการได้รับยาบางชนิดหรือสมุนไพรบางอย่างที่มีผลต่อตับ นะครับ การมีภาวะหัวใจด้านขวาล้มเหลวเรื้อรัง นะครับ การมีการอุดตันของอของหลอดเลือดดำทางออกของตับนั่นเองนะครับ และไม่ทราบสาเหตุซึ่งพบในหนึ่งในสี่ในคนป่วยที่เป็นโรคตับแข็งนะครับ อาการของโรคตับแข็งเป็นอย่างไรบ้างครับทุกท่านครับ โดยส่วนมากในช่วงแรกๆของการเกิดโรคตับนั้นโรคตับแข็งนั้นนะครับแทบไม่พบอาการหรือไม่แสดงอาการ จะมีอาการที่น้อยมากโดยอาการแสดงนั้นก็จะไม่เฉพาะเจาะจงเช่นมีอาการอ่อนเพลียมีอาการเบื่ออาหารนอนไม่ค่อยหลับคันตามตัวนะครับต่อเมื่อการทำงานของตับแย่ลง นะครับก็จะมาด้วยภาวะแทรกซ้อนเช่นมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองหรือดีซ่าน มีอาการท้องมานนะครับเท้าหรือตัวบวมมีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะครับหรือน้ำหนักลดลงจากการมีมะเร็งตับ พฤติกรรมแบบไหนที่สุ่มเสี่ยงหรือมีแนวโน้มเป็นโรคตับแข็งได้บ้างคราวนี้นะครับ พฤติกรรมที่จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับแข็งนั้นก็จะต้องดูตามสาเหตุบางสาเหตุหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้นะครับเช่น หนึ่ง กลุ่มไวรัสตับอักเสบ B และ C ก็ต้องระวังเรื่องการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะครับโดยไม่มีการป้องกันโรคที่เหมาะสม นะครับ การสักและการเจาะโดยที่อุปกรณ์ไม่สะอาดนะครับหรือหากมีประวัติครอบครัวเป็นโรคตับแข็งจากไวรัสตับอักเสบ B นะครับก็ต้องไปตรวจเพราะสาเหตุหลักของไวรัสตับอักเสบ B นั้นคือการติดต่อจากแม่สู่ลูกครับทุกท่านครับ ข้อสองครับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนี่คือกลุ่มเสี่ยงนะครับข้อสามครับคนที่มีภาวะอ้วน คนที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินนะครับกลุ่มเสี่ยงในการเป็นตับแข็งได้นะครับ ข้อสี่ครับ <coughs> การใช้ยาอาหารเสริมหรือเสริมอาหารหรือยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับมาตรฐานโดยที่มีข้อบ่งชี้นะครับโดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้ ว่ามีอย.รับประกันหรือไม่มีมาตรฐานต่างๆรับประกันหรือไม่ ข้อควรระวังนะครับ ข้อที่ห้าครับวิธีการรักษาโรคตับแข็งรักษาได้อย่างไรนะครับมีโอกาสหายจากเป็นโรคได้หรือไม่ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้การวินิจฉัยที่ถูกต้อง นะครับจากนั้นการดูแลผู้ป่วยตับแข็งที่ควรทำได้แก่ หนึ่งครับ การหาสาเหตุของตับแข็งเพื่อให้การรักษาให้ตรงตามสาเหตุเช่น การให้ยาต้านไวรัสตับอักเสบ B หรือ C นะครับการหยุดดื่มแอลกอฮอล์ การให้ยากดภูมิคุ้มกัน การให้ยาขับธาตุเหล็กหรือทองแดงเป็นต้น นะครับข้อสองครับ การประเมินระยะของโรคตับแข็งเพื่อดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้าง เช่น การจะต้องส่องกล้องเพื่อดูหลอดเลือดขอด ที่หลอดอาหารหรือกระเพาะอาหาร นะครับ การทำอัลตราซาวด์เพื่อดูน้ำในช่องท้องเป็นต้น นะครับข้อสามครับ การวินิจฉัยให้วัคซีนที่จำเป็นโดยเฉพาะวัคซีนสำหรับป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B นะครับหากยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ข้อสี่ครับ การคัดกรองมะเร็งตับโดยการเจาะเลือดและการทำอัลตราซาวด์ทุก หกถึงสิบสอง เดือน นะครับข้อที่ห้าครับ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับระยะของโรคตับแข็งนั้นนะครับโดยทั่วไปหากยังไม่เป็นสามารถออกกำลังกายได้ตามปกติ นะครับแต่ถ้าหากเป็นมากแล้วควรงดการออกกำลังกายประเภทที่ต้องเบ่งแรงๆหรือการออกกำลังกายแบบเร็วๆเพราะอาจเพิ่มความดันในช่องท้องจนทำให้เส้นเลือดขอดแตกได้ นะครับ ข้อที่หกครับ การดูแลโภชนาการให้เหมาะสม ที่แนะนำก็คือการแบ่งมื้อการรับประทานอาหารหลายๆมื้อนะครับหากกินได้ครั้งละมากๆจากการมีท้องมาแล้วเนี่ยให้ลดปริมาณเกลือต่อวัน นะครับ เพิ่มโปรตีนโดยใช้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ใช้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ยกเว้นว่ามีภาวะซึมจากแอมโมเนียเขาเรียกว่าแอมโมเนียคลั่ง นะครับอาจพิจารณาให้เป็นโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนเสริมสำเร็จรูป สำหรับคนไข้โรคตับแข็งนั้นได้เลยนะครับหาโปรตีนที่เกิดจากโปรตีนจากพืชเหมาะมากนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ ระหว่างการใช้ยาที่ผ่านการทำลายยาที่ตับเช่น ยาพาราเซตามอล นะครับถ้าใช้เกินขนาดและทานต่อเนื่องนานจนเกินไป ในอดีตนะครับโรคตับแข็งไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ยกเว้นการปลูกถ่ายตับในกรณีที่โรคเป็นมากแล้ว นะครับแต่ในปัจจุบันพบว่าการเอาสาเหตุที่กระตุ้นให้ตับเสียหาย ออกไปได้ นะครับก็จะสามารถทำให้การทำงานของตับนั้นดีขึ้น นะครับ ตับสามารถดีขึ้นได้เช่นการใช้ยาต้านไวรัสตับอักเสบ บี หรือ ซี นะครับการหยุดดื่มแอลกอฮอล์และการใช้ยาขับเหล็กหรือทองแดงเป็นต้นนะครับ นี่คือที่ไปที่มานะครับต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์พยาบาลสุภมาศเชิญอักษรนะครับสาขาวิชาทางเดินอาหารและตับภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกรุงเทพต้องขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับ และสำคัญในวันนี้ครับถ้าท่านจะดูแลตัวเองโดยการรับประทานอาหารเสริมโภชนาการบำบัดหรือแพทย์ทางเลือกนะครับขอแนะนำเลยนะครับสารอาหารที่สกัดได้มาจากถั่วเหลือง สารอาหารที่สกัดได้มาจากถั่วเหลืองชื่อว่าเลซิตินโดยเฉพาะเลซิตินที่มีส่วนผสมของแคโรทีนอยด์เหมาะมากเลยสำหรับคนป่วยที่เป็นโรคตับ และตับแข็งนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นโปรตีนที่ได้มาจากพืชนะครับโปรตีนได้มาจากพืชก็คือสาหร่ายเกลียวทองหรือสาหร่ายสไปรูลิน่าเหมาะมากเลยนะครับเป็นสเต็มเซลล์จากพืชนะครับและอีกตัวหนึ่งสำคัญครับสำคัญที่ไม่แพ้กันเลยต้องทานคู่กันเป็นสารสกัดที่ได้มาจากงาดำ งาดำมีสารเซซามินนะครับเหมาะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคตับนะครับจะช่วยดูแลฟื้นฟูบำรุงตับได้ด้วยนะครับและอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งครับสารสกัดที่ได้มาจากสาหร่ายแดง สารสกัดที่ได้มาจากสาหร่ายแดงนะครับ เหมาะมากสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคตับจะช่วยทำหน้าที่ในการดูแลตับไปคู่ๆกัน นะครับสารแอสตาแซนทีน และสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือคลอโรฟิลคลอโรฟิลทำหน้าที่ในการล้างสารพิษออกจากร่างกายและสารพิษออกจากตับได้ด้วยนะครับและอีกตัวหนึ่งต้องทานคู่กันเหมาะมากๆนะครับวิตามิน บี เก้า นะครับวิตามิน บี เก้า หรือธาตุเหล็กนะครับจะช่วยดูแลบำรุงเลือดของท่านนะครับเพิ่มเลือดให้ท่าน จะเหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคตับนะครับนี่คือชุดดูแลเกี่ยวกับโภชนาการบำบัดผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับนะครับหรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจโภชนาการบำบัดโดยกับผมอาจารย์สังคมผลชมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ